สำหรับวันนี้ผมจะมาอธิบายหลักการทำงานวิธีการต่อสวิตช์ไฟ 2 ตัว ควบคุมหลอดไฟดวงเดียวกันครับ ซึ่งวิธีการต่อแบบนี้มันจะมีประโยชน์มากๆสำหรับสวิตช์ไฟ 2 ตัวที่เปิดปิดอิสระต่อกันครับ ถ้าหากเรามีสวิตช์ทางเดียว 1 ตัวการทำงานของมัน มันก็ทำงานได้ดีสำหรับการทำงานลักษณะนี้ครับ แต่ถ้าเราอยากต่อ 2 สวิตช์สวิตช์ทางเดียว 2 ตัว ดูจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นักครับ ถ้าสวิตช์ตัวหนึ่งถูกตัดขาด สวิตช์อีกตัวนะกดยังไงก็ตามหลอดไฟก็ไม่สว่างครับ และวิธีแก้ไขง่ายๆ ก็คือใช้สวิตช์2ทางนั่นเองครับ แล้วสวิตช์2ทางคืออะไร สวิตช์2ทางมันก็คล้ายๆกับสวิตช์ทางเดียวนั่นแหละครับ นั่นก็คือสามารถกดได้ 2 ครั้งขึ้นหรือลง แต่ที่แปลกไปก็คือมันจะมีขั้วที่ 3 เพิ่มเข้ามาจากด้านหลังของสวิตช์ครับ เราไปดูวิธีการต่อใช้งานกันครับ ผมจะวางสวิตช์ทั้ง 2 ไว้คนละจุดแบบนี้ครับ เราจะต่อสายลายนะฮะเข้าขั้ว L ของสวิตช์ตัวแรกครับ แล้วเราจะต่อสายลายจากขั้ว L ตัวที่ 2 เชื่อมต่อเข้ากับหลอดไฟ สาย L ที่ว่าบางครั้งเนี่ยผู้ผลิตอาจจะเขียนคำว่าคอมหรือว่าตัวเลข 0 ยังไงให้เพื่อนๆเข้าใจว่ามันบ่งชี้ไปที่ตัวเดียวกันครับ หลังจากนั้นผมจะเชื่อมต่อสายไฟจากขั้ว L1 ของสวิตช์ตัวแรก เข้า L2 ของสวิตช์ตัวที่ 2 ครับ และก็เชื่อมต่อสายไฟอีกเส้นหนึ่งจากขั้ว L2 ของสวิตช์ตัวแรก ไปเข้า L1 ของสวิตช์ตัวที่ 2 ครับ ตอนนี้กระแสไฟฟ้าที่ไหลมาจากสายลายมันก็ผ่านสวิตช์ตัวที่ 1 ไปรอที่สวิตช์ตัวที่ 2 เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหากเรากดสวิตช์ตัวที่ 2 วงจรมันก็จะสมบูรณ์ใช่ไหมฮะ ไฟฟ้าไหลผ่านครบวงจร หลอดไฟก็จะสว่าง ถ้าเรากดสวิตช์ตัวที่ 1 อีกครั้งหนึ่งนะ หลอดไฟมันก็จะดับครับ แต่ไฟฟ้ามันก็ยังคงไหล แต่มันจะสลับไปรอที่ขั้ว L1 ของสวิตช์ตัวที่ 2 ครับ แล้วเรานะก็สามารถกดปุ่มที่สวิตช์ที่ 2 อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้การทำงานของมันสมบูรณ์แบบครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะกดสวิตช์1หรือกดสวิตช์2สลับกันไปมาเพื่อควบคุมหลอดไฟด้วยสวิตช์2ตัว และนี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ ถ้าหากคลิปมีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามช่อง SimSim DIY ไว้ด้วยนะครับ